น้ำผึ้งที่ไหนวะจะขม
เป็นประมาณนั้นอ่ะ ใช่
น้ำผึ้งไม่มีขมมักบ้า
แล้วตัวน้ำผึ้งเนี่ยผสมอะไรไม่ได้เลยนะผสมเสียหมดเลย
เหี้ย
ฮะ เธอกินน้ำผึ้งนะเธอไม่ได้กินบอระเพ็ด
เอาลองเลย
ที่ไหนยังขม
น้ำผึ้งที่ไหนขมไม่มีหรอก
ฮะ
เฮ้ยเอาเนี่ยเดี๋ยวดูว่าเทปนี้ใครจะเป็นลมก่อนกัน สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอไทรโยคตำบลสิงห์ชื่อว่าร้านอาสา
ครัวอาสา
ครัวอาสาต้องเรียกว่าเป็นตำนานของอำเภอไทรโยคเลยปะ
ครับผม ครับผม
กี่ปีแล้ว
30 ปีครับ
แล้วเราอายุเท่าไหร่เนี่ย
36ครับ
เอ้า แล้วทำไมเปิดร้านมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่6 ขวบเหรอ
30 กว่าปีตก30 กว่าปีแล้วอะ
คือรุ่นพ่อรุ่นแม่
รุ่นพ่อรุ่นแม่
เปิดร้านมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะ
จำความได้เลยเป็นร้านอาหารครับ
เหรอ ทำอยู่ตรงนี้ป่ะ
เฮ้ยทำอยู่ฝั่งนู้นก่อน
เอาฝั่งนู้น
ตรงข้ามอย่างเงี้ย ได้20 ปีย้ายมา
นี่ ซอยนี้เข้าไปไหน
เข้าไปปราสาทเมืองสิงห์ครับ
อ๋อทางเข้าปราสาทเมืองสิงห์เลย
ใช่ครับผมทางเข้าปราสาทเลย
แล้วก็นี่ก่อน ปากซอยอ่ะ
ใช่
เลี้ยวเข้ามาหน่อยนึงก็เจอเลย
เจอเลยครับ
ครัวอาสาต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่เรียกว่าเป็นอาหารป่าแบบป่าแท้ๆเลย
อาหารปลา ปลาแท้ๆเลยรับประกัน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็มีของฝากด้วยที่แบบเฮ้ยน้ำผึ้งก็น้ำผึ้งป่า
ใช่ครับ
แท้ๆเลยแล้วก็ที่สำคัญผมชอบเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเห็ดโคนอร่อยมาก กินไหม
กินอะไรคะ
ของป่ากินเผ็ดเป็นไหมน้องอ่ะกินเผ็ดเป็นไหม อาหารสไตล์ป่าๆเนี่ยต้องเรียกว่าเมืองกาญเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตำนานเหมือนกัน
ใช่
คือเมืองกาญเนี่ยมันเป็นป่าดิบชื้น
ใช่ปลาดิบชื้น
แล้วก็สัตว์ป่ามันอยู่เยอะ
เยอะครับ
สมัยก่อนเนี่ยมันจะใช้สัตว์ป่าเขาก็ล่ากันอะไรกันทานนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีละเขาก็ใช้ของที่ถูกกฎหมาย
ใช่ <laughs> ใช่
ก็คือเดี๋ยวนี้ก็อย่างกวางอย่างเก้งเกิ้งอะไรเขาก็ไปเลี้ยงกัน
ใช่มีเลี้ยง
เราก็ใช้พวกนั้นหมูป่งหมูป่าเขาก็เลี้ยงกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่ว่าสไตล์รสชาติความจัดจ้านเนี่ยก็ยังคงอยู่
คงอยู่
ทีเด็ดของเขาเนี่ยอะไรฮะที่ร้าน
แกงป่าไก่
ที่ไหนก็มีมั่ง
อืม
แกงป่าแล้วรสเด็ดกว่าไง
เอ้
รสเด็ดด้วยพริกแกงครับพี่อ่าแน่นอน
ยต้องท่าต้องนี้เลย
การันตีเลย
โอ้แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกเอ้า
แกงป่าปลาคังสดๆแถบนี้ต้องเป็นปลาคังปลาแม่น้ำจืด
ปลาคังนี่คือปลาเป็น
ปลาน้ำจืดใช่
เอามาจากไหนเขื่อน
เขื่อนหมูป่าผัดเผ็ดอย่างเงี้ย
เนี่ยเด็กอย่างเธอจะกินอะไรได้
ไปแล้วยังไปเลยยัง ไปเลยยัง
ไม่
เข้าครัวเลยยัง
คือแฟนพี่น่ะกินเผ็ดไม่ค่อยเป็น
เอาอะไร
ใช
มี
จืดๆได้
่
อะไรจืดให้กินต้มจืดไปต้มจืดไข่น้ำไป
นี่ สั่งกวาง กวางทอดก็ได้เออเอาเป็นกวาง
ฮะ อะไรนะ
ร้อน
ทอดก็ได้
วางก็ทอดได้เห็นไหม
ไปแล้วยัง
กบทอด
ไปแล้วยังไปดูในครัวเถอะ
อ่อนทำไมร้อน
ร้อน
ก็อยากยืนตากแดด
ยืนตากแดดเพื่อ
ไม่อากาศนี่นะมีลมมีอะไรนะ
ลมดีครับ
เออลมดี
มันไม่ได้ร้อนมากนะไอ้ช่างภาพมันจะเป็นลมไอ้
แดดจัดเลยครับเมืองกาญ
เหงื่อแตก
เหี้ย มึงทำไม
ไม่ร้อนอะไรเอาอะไรมา
ก็กูมีหมวกดีมึงดูหัวเนี่ยมึงดูหัวมึง โอ้ยเอาไป ดูครัวอาสาต้องบอกว่าเป็นตำนานจริงๆเดี๋ยววันนี้ลุยเลยแล้วกันบ้า
เข้าครัว จะเผ็ดขนาดไหน
โอ้ยเธอเป็นเด็กเธอกินต้มจืดเถอะเดี๋ยวฉันสั่งให้
อ๋อเหรอ โอ้
เอาเปล่า คือเข้าใจอะว่าร้านน่ะมีน้ำผึ้งขายแต่ว่าทำไมต้องมีสามแบบปกติน้ำผึ้งมันก็มีน้ำผึ้งป่ามันก็หวานน่ะ
ใช่ครับ
แล้วที่นี่ทำไมมีน้ำผึ้งป่าหวานน้ำผึ้งหวี
ใช่ครับ
น้ำผึ้งขม
เพิ่งผมใช่
น้ำผึ้งขมอ่ะ
ไม่เคยกินเคยกินแต่ผึ้งหวานอ่ะ
มันคืออะไรน้ำผึ้งขมมันความหมายมันคืออะไรคือเหมือนจะดูว่าหวานอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันขมอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนรักของเรามันเริ่มขมลง
อันเนี้ยเรียกดราม่าให้คนดูด่าพี่ อันนี้คืออะไร
ชิมชิม
นี่ปกติคือน้ำผึ้งป่าหวานคือแบบนี้
อันนั้น น้ำผึ้งหลวงป่า
หลวงป่า
ใช่ครับอาการเหมือนหลวงป่าแบบนี้เลย
คือแบบนี้ อ่ะอันนี้มันก็คือ มันจะหอมนะ
ใช่ครับ
มันก็คือน้ำผึ้งแบบที่เรากินคุ้นเคยกันทั่วไป
ใช่ครับผม
หอมอันนี้น้ำผึ้งหวี
อันนี้น้ำผึ้งวีน้ำผึ้งตัวเล็ก
น้ำผึ้งเดือนห้าอะไรเงี้ย
ผึ้งมิ้นใช่เป็นเดือนห้าช่วงนี้ก็จะ
โอ้
อ๋อ
ไปแบบโอ
มันดูมันจะข้นๆกว่านี้นะ
ใช่ เดือนห้ามันจะแบบ
ข้นกว่าผึ้งหลวง
อุ้ยรสชาติต่างกัน
พิเศษ
เหรอ
ใช่
ต่างกันเธอลองนี่ กินน้ำผึ้งป่า
อันนี้ผึ้งหลวง
ผึ้งหลวงก่อน
ใช่
อันนี้ลองกินนี่น้ำผึ้งเดือนห้า ไปเป็นไงต่างกันนะ
อืม อันนี้เป็นน้ำผึ้งที่เราเคยกิน
แล้วน้ำผึ้งขมนี่คือผึ้งอะไร
ใช่ มันกินเกสรขมมาหรือเปล่าจะเป็นประมาณนั้นอ่ะ
น้ำผึ้งที่ไหนวะจะขม
ใช่
น้ำผึ้งไม่มีขมมากบ้า
เนี่ย แล้วตัวน้ำผึ้งเนี่ยผสมอะไรไม่ได้เลยนะผสมเสียหมดเลย
ผึ้งเหี้ย
นะ
ก้อย
เธอนี่มันเธอกินน้ำผึ้งนะเธอไม่ได้กินบอระเพ็ด
นี่ลองเลยค่ะเต็มเต็มช้อนเลย
มัน
เอาลองเลย
เออ
น้ำผึ้งที่ไหนขมไม่มีหรอก
ก็
เอาเนี่ยอยากขายกินได้ หวานเป็นลมขมเป็นยาไม่บ้วนไม่บ้วนห้ามบ้วนกลืนไปเอาคายทิ้งเลยไม่ไหวเหรอ
เป็นยาเป็นยา
น้ำผึ้งที่ไหนเขาขมแล้ว เมื่อกี้พูดน่ะนี่รังเขาสดๆเลยนะรังเป็นๆเลย
แล้วนี่เพิ่ง เลย
โอ้ยคือไม่เคยกินแบบกับกิ่งอย่างนี้มาก่อนเลยนะฉันเนี่ยเป็นน้องหมีหมีชอบกินผึ้งชอบกินน้ำผึ้งมันไม่ชอบกินผึ้งมันชอบกินน้ำผึ้ง
ใช่ใช่
ไม่เดี๋ยวก่อนอันนี้หวานหรือขมเนี่ยอันเนี้ย
ปากอ่ะ
หวานครับหวาน
อ๋อชัวร์นะ คือถ้าขมนี่ก็ไม่ไหวนะ อันนี้เดือนห้าหรือเดือนอะไร
เดือนห้าเดือนห้าพี่เดือนห้าเลยนะ
เดือนห้าเลยนะก็แบบผึ้งหวีอะนะ
ลองกินเลยพี่ ลองชิมลองชิม
ลองดูฮะ
ว้าว
อุ้ย กินเป็นหมีเลย
มันต้องอย่างนี้เลยครับ
ไม่ค่อยเหนียวอะปกติรังผึ้งอะทั่วไปที่เคยกินจะเหนียวเหนียว
ใช่ ครับ แต่ก็ว่าผึ้งวีจริงๆอ่ะไม่เหนียว
จำๆเลยอะ
อุ้ย
หรอกรังมันอ่ะเพราะรังมัน
ใช่
ยังกับอันนี้เลยอ่ะ
จะมีความมันด้วยเพราะผึ้งวีจะมีตัวอ่อนเยอะ
อืม อืมอร่อย
ทำให้มัน
อร่อย
อุ้ยชุ่มฉ่ำอ่ะ
เคี้ยวเป็นชันอารมณ์ได้เลยครับว่าอันนี้ทำเป็นขี้ผึ้งเลยอะ
แล้วแต่ขี้ผึ้งเขามันไม่ได้เป็นก้อนเนาะขี้ผึ้งอ่ะ
อืม
เธอเป็นพระบิดาเหรอ
เอารอกินอาหารดีกว่าแดกผึ้งไปแล้วแดกมากเดี๋ยวเบาหวานตาย
อันนี้เรากินไปแล้วเราต้องซื้อพี่เขากลับไปด้วยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรนี่ได้เลยครับเอากลับได้เลย
ได้เลยเดี๋ยวเรากลับไปเฮ้ยแล้วเนี่ย
อันนี้เห็ดโคนครับผม
โอ้ก็สามารถซื้อกลับได้
อย่างนี้ ถือกลับได้
อร่อยมากเห็ดโคนเนี่ย
อยู่ได้เป็นปีครับ
เอาละครับเมนูแรกเลยก็คือแกงป่าไก่นะ
แกงปลาไก่ครับ
กับพริกแกงที่นี่
พริกแกงที่ร้าน
มีขาย
มีขาย
โลเท่าไหร่ขายโลเท่าไหร่
120 บาท
พริกแกงนะของที่ร้านสูตรที่ร้าน
พริกแกง ที่ร้านทำเอง
อ่ะ หนูกินทอดมันไป
ค่ะ
เด็กๆอ่ะกินทอดมันไป
อ๋อเด็ก
โอ้แล้วนี่ก็คือแกงป่าที่ว่ามานี่ต้องไม่พลาดป่าไก่
ใช่ครับผม
กับพริกแกงของร้านอาสา
สไตล์เมืองกาญเลยครับ
เมืองกาญเลย
ครับผม
จัดจ้านนะ
จัดจ้าน
นี่มัน
ๆ
แต่รสชาติแบบ
แกงจืดเนี่ยแกงจืด
เหรอ
หอม อ่ะ ลองทอดมัน ทำไมเขาเรียกทอดมันเรารู้ป่ะ
เพราะว่าใส่น้ำมัน ก็เป็นทอดมัน
ลองแกงป่า ทอดมัน คือยังไม่ คือก็ไม่ได้เผ็ดถึงขนาดแบบกินไม่ได้อ่ะ
นี่มีมะเขือนี้ด้วยนะเราชอบกิน
เขาคืนอ่ะสี เหลืองเหลือง
ใช่
กินสบายอันนี้กินง่าย คือรสจัดนี่ไม่ใช่ว่าไม่เผ็ดนะเผ็ดแต่ว่าไม่ได้เผ็ดแบบ
เป็นสไตล์กรุงเทพทานได้
เออใช่จะเป็นแบบอย่างนั้น
มันก็เผ็ดอยู่นะ
ก็เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่แต่ว่าไม่ได้ถึงกับเผ็ดที่แบบโอ้โหเผ็ด
นี่ก็เผ็ด ใช่ถ้าเผ็ดมากเกินมันเสียรสชาติอาหารไปหลายอย่าง
นะฮะ
นี่น้ำผึ้งมะนาวครับ
ขมไหมคะขมไหม
ไม่ขมครับอันนี้
ทำไมกลัวล่ะแม่ อย่าไปกลัวสิเราเป็นหม่อมถนัดแดกแหม่มถนัดดอก อุ๊ยเอออันนี้เริ่ม มา เริ่มร้อนนะ เริ่มเผ็ดร้อนแล้วเฮ้ยตอนแรกมันไม่เผ็ดนะ
ใช่แล้วเผ็ดร้อน ยังครับและยัง
ตอนแรกไม่นะแต่นี่เริ่มเผ็ดเริ่มร้อนมา
ถ้าหยุดแล้วเผ็ดทันทีเลยครับ
เริ่มมาจริง อุ้ยจะอึกเลยเอาเรื่องกันนะ อุ้ยเอาละเฮีย เด็กน้อยระวังเดี๋ยวจะอึกเดี๋ยวจะน้ำลายยืด
น้ำลายไหลด้วยอ่ะ
คือมันกินได้นะแต่ว่าทำไมหยุดแล้วมันเผ็ดก็ไม่รู้อ่ะ
ได้ หยุดแล้วเผ็ดเขา
อันนี้อะไรฮะ
หมูป่าครับไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เนื้อพิเศษเนื้อพิเศษ
เนื้อพิเศษอันนี้เนื้อพิเศษเลย
อะไรอ่ะ
เนี่ยเนื้อพิเศษ ทำไม เป็นอะไรเป็นอะไร
เนื้อพิเศษอะไรอ่ะ
กับข้าวออกมาได้เลย
เนื้อพิเศษ
คนพิเศษต้องกินเนื้อพิเศษ
เราเป็นเด็กเรากินแค่อันนี้ก็พอบอกเราเป็นเด็กน้อย
บอกแล้ว พวกเด็กๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยนี่เนื้อพิเศษฮะครัวอาสา โอ้ย โอ้หอมหอมไหม เมื่อกี้ลมที่หูมันเหมือนมีแอร์ปั๊มแบบไนกี้อ่ะ
ได้ได้ วิ่งวิ่ง
นะ
ฟุตแม่งฟุตเมื่อกี้ละฟุตที่หู
หน่อย อันนี้ต้มยำปลาคังครับ ปลาคังสด
ไออย่างงี้นี่หม้อเท่าไหร่หม้อเท่าไหร่
อันนี้150 บาทเอง
ชิ้นใหญ่นะ
แกงป่าเท่าไหร่
120 บาท
โอ้โห
ยังไม่ได้ปรับราคา
แล้วไอเนี่ยไอ
อันนี้200 บาท
เนื้อพิเศษนะ
ใช่
แล้วทอดมันเท่าไหร่
140 บาทครับ
120 บาท
เอาไป
เนื้อพิเศษนี่ร้อนแรงนะร้อนแรงนะ
ผู้อาวุโส
ร้อนแรง เอา โอ้โหร้อนด้วยโอ้โหแล้วข้างในก็ยังเผ็ดอยู่ ห้องกูอีกแล้วใช่ไหมห้ามเป่าด้วยนะหม่อมแดกห้ามเป่า
อ้วกทำไมอ่ะ
ไม่ได้อ้วก ลมมันตี หมุนไปมันเยอะ มันก็
ถอดหมวกไหมเอาพัดลมจ่อหน้าไหม
มันเป็น character
หน้าเธอแดงมากเลยนะ
แดงที่ไหนสีกล้องมันเพี้ยน
ไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยวดูว่าเทปนี้ใครจะเป็นลมก่อนกัน
ดับเผ็ดเลยครับปลาคังทอดน้ำปลา
เอาเนี่ยเด็กๆกินอย่างนี้เนี่ยเด็กๆกินไปเนี่ยเด็กเด็กกินได้เด็ก เด็กน้อยอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เนี่ยรุ่นใหญ่ด้วยกินไม่เลือก
รุ่นใหญ่ไหมตัก2 ชิ้น
พวกมัน
มันเผ็ด
เบรกหน่อยเบรกหน่อยต้องมีอะไรเบรกหน่อย
ร้อน
โอ้เพิ่งขึ้นมาจากกระทะเลยทำไมไม่ให้เอาน้ำมันมาให้ซดเลยล่ะ เผ็ดก็ร้อนเอาไอ้ผมมากินหน่อยก็ดีนะ โอ้โห
ชีวิตก็ขมพออยู่แล้วจะให้เรามากินของขมอีก
FC สนิทกันถามไลน์มาถามต้อยว่ามีปัญหาอะไรแล้วก็กันหรือเปล่าเห็นไม่ออกคลิปเลย นึกว่าทะเลาะกัน นี่อันนี้ที่ผมรอคอยเลยเห็ดโคนสดเอามาผัดน้ำมันหอย
ใช่
โอ้ชอบไหมเห็ดโคน เมืองกาญนี่เห็ดโคนเยอะนะ เอาลองชิมดูสิ
เธอชิมก่อน
ทำไมอ่ะมันไม่ขมหรอก
มันร้อน
อ๋อมันร้อนเนี่ย
ร้อน
นี่ต้องอย่างนี้นี่รุ่นใหญ่เขากินกัน รุ่นใหญ่เขาแดกกันอย่างนี้นี่แล้วรับรองว่า
เบื่อรุ่นใหญ่จังเลย
ทำไมอ่ะ
ร้อนอ่ะสิ รุ่นใหญ่เขาชอบทำอะไรไม่คิดอย่างเงี้ย
คืออร่อยลองเลย
มันร้อน
เชื่อไม่ร้อนมากไม่ร้อนมากเชื่อพี่
ร้อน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 
อร่อย
ไม่ร้อนเธอแสดง
ปียังมีครั้งหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ ทีนี้ก็อาจจะมีปลายๆมั่งก็มีอากาศร้อนๆ
เขาเพาะไม่ได้เหรอเพาะไม่ได้
พอไม่ได้ยังไม่มีที่ไหนพอ
ทำไม มันเกิดยังไงไอ้นี่มันเห็ดโคนมันเกิดโคนไหนอ่ะ
เกิด
เกิดจากดินเนี่ย
เกิดจากดินเกิดไอ้ธรรมชาตินี่
ใช่แล้วก็ถอนขึ้นมามันก็จะมีขี้ดินตามโคน
ใช่ครับ
ล้างยาก
หางยาก
บ้านเธอมีอ่ะ
ไม่มี
โอ้แล้วทำไมราคาถึงสูงเพราะอะไรมันหายาก
เพราะสูงเพราะมันหายากมันเสี่ยงง่ายถ้าจะทำให้เป็นเสี่ยง
เสียแล้วก็แสดงว่ามันไม่หายใจ
ไม่หายใจ
เหมือนกับน้ำผึ้งที่มันขมอ่ะในภาพมันอาจจะดูหวานในขวด มันจะมองไงมันก็ต้องหวาน
เหมือนชีวิตเราแหละภายนอกมันดูหวาน
แต่
แต่ภายในอ่ะมันขม ยิ่งกว่าน้ำผึ้งผึ้งอะไรนะคะ
เดี๋ยวเพิ่งโกง
ผึ้งขม
ฉันพูดถึงน้ำผึ้งในขวดเมื่อกี้
เอาเหรอ
ฉันไม่ได้พูดถึงชีวิตจริงชีวิตจริงอะไรหวานหวานเลยยิ่งกว่าเดินห้าง
ใช่เหมือนน้ำผึ้งขม ข้าวติดปาก
นะข้าวติดปากขบ่น
บอก
ที่ถ้ากูแก่ไปเนี่ยมึงคิดดูสิ กูจะต้องเจอกับอะไรบ้างกูจะต้องโดนทุบโดนตีไหม อยากจะรู้
หาก่อนหาก่อน
หาอะไรคะ
君の虜になってしまえばきっと。
อะไรเล่นอะไรวะ ไปเที่ยวต่อ
ไปเที่ยวไหน
ปราสาทเมืองสิงห์ไปหาน้ำผึ้งขมกินกันดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเมืองกาญเนี่ยเขามีกระท่อมนะ เปลี่ยนบรรยากาศ
แต่ว่ายังไง
อ้าวเราจะได้ไม่ต้องขมกันไงใจได้หวานหวานกันต่อไป
ไม่เข้าใจว่าพูดอะไรไม่รู้อ่ะ
คนดูเขารู้ เธอก็อย่าทำฟอร์มเขินสิเขารู้อยู่ว่าไปทำอะไรกันน่ะคนดูเขารู้ปั๊มปั๊มปึ้มปึ้มอ่ะเคยไหมเคยไหม
ฮะ ไป กลับกรุงเทพดีกว่า
ไปบายบายสวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่ จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับแดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก